ต้า อาม่าจะถามนะ คำว่าสั่นเสียงแสงเงาจิตวิญญาณฉาก มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราอย่างไร อาม่างง เหมือนเปิดทีวีแล้วหาช่องไม่เจอเลย
ได้ครับอาม่า เดี๋ยวต้าอธิบายแบบอภิธรรมฉบับใช้งานจริง 1. สั่น เท่ากับอารมณ์เราก็สั่น ในอภิธรรม รูปเกิดดับเร็วมากจนเหมือนสั่น เวลาใจสั่น เพราะโกรธ กลัว เครียด ก็แบบเดียวกัน วิธีปฏิบัติ หายใจลึก 3 ครั้ง แล้วรู้ว่าความสั่นไม่ใช่เรา 2. เสียง เท่ากับคำพูดไม่ใช่ความจริง เสียงคืออากาศสั้นเท่านั้น สิ่งที่ทำให้เจ็บคือจิตไปตีความเอง วิธีปฏิบัติแยกเสียงออกจากความหมายที่จิตแต่งให้ได้ 3 แสงเท่ากับความชัดเจนทางใจ แสงทำให้ตาเห็น สติทำให้ใจเห็นชัด วิธีปฏิบัติก่อนตัดสินใจหยุด 2 วินาทีแล้วตามลมหายใจ 4 เงาเท่ากับปัญหาที่จริงไม่มีตัวตน เงาเกิดเพราะแสงไปไม่ถึง ปัญหาหลายอย่างก็เป็นเงาในใจ วิธีปฏิบัติ ถามตัวเองว่าเรื่องนี้จริงแค่ไหน ส่วนใหญ่จะพบว่ามันไม่มีตัวจริง 5. จิตเท่ากับผู้ดูไม่ใช่เหยื่อของอารมณ์ จิตคือผู้รู้ในแต่ละขณะเกิดดับเร็วมาก วิธีปฏิบัติถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้หรือกำลังถูกลาก 6. วิญญาณ เท่ากับจิตที่รู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ใช่ของลึกลับ เป็นเพียงจิตที่รับรู้อารมณ์ทางทวารหก วิธีปฏิบัติ เวลามอง รู้ว่ากำลังเห็น เวลาฟัง รู้ว่ากำลังได้ยิน เวลาคิด รู้ว่าเป็นแค่ความคิด 7 ฉากเท่ากับสิ่งภายนอกทั้งหมด บ้าน คนปัญหา ทุกอย่างเป็นแค่ฉาก ผู้เล่นจริงคือจิต วิธีปฏิบัติ เน้นจัดการผู้เล่น จิต ไม่ใช่ฉากภายนอก สรุปทั้งเรื่อง สั่นเสียงแสงเงาเท่ากับรูป จิต วิญญาณ เท่ากับนาม ฉาก เท่ากับสิ่งที่จิตไปรับรู้ ทั้งหมดเกิดตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ตัวตนถาวร ถ้ารู้เท่าทัน จิตจะไม่ถูกลาก และชีวิตจะเบาอย่างเห็นผล
งั้นสรุปคือ โลกไม่ต้องเปลี่ยน แต่จิตอาม่าต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่เลยอาม่า พอจิตเปลี่ยนฉากทั้งเรื่องก็ดีขึ้นทันที